ไม่ได้
หิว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  หิวจัง แดกแม่งเนื้อซอมบี้นี่แหละ โอ้ยกระตุก เนื้อซอมบี้หมดแล้วเหรอ นอนก่อนปะ นอนกัน
ไม่ไว
จองเตียงนี้ ฮะ
ไหนวะ อยู่บน
อันนั้นแหละ อ่า นอนข้างๆกัน โอ้ยถือดอกไม้ด้วยนี่
ใคร
แอด เฮ้ย
เราดอกไม้ที่ปากแดงจริงเลยปะ
ไหนอ่ะ ไปดีกว่า ไปหาจับอะไรดีกว่า
ดื้อดื้อโดนมันตีตรงไฟตรงที่เป็นบันไดตรงนั้นอะ กำลังเก็บอะไรอยู่เก็บดอกไม้ ไม่ไปทางเก่าหรอกมาทางนี้ ทางเก่ามันไม่หลงหรอก
ฉันจะต้องไปเจออะไรใหม่ๆบ้าง โอ้ย โอ้ย
นี่แหละตรงนี้แหละ
โอ้ย ฉันต้องไปขุดหินขุดถ่านด้วยอ่ะ เหมือนฉันจะเจอถ้ำเลยฉัน ท่านรับ
ไปไหม
ไปไหน
เดี๋ยวทำอ่ะ
กำลังขึ้นนี่ไง ฉันจะปีนไปขึ้นมายังถ้ำข้างบน
เดินไม่ค่อยกล้าขึ้น
เย่ เฮ้ย ไม่ได้เอาไม่ได้เอาท็อตมา
เอาเลยนะ
ท็อต
วนดื้อขึ้นไม่ได้
หอมันตันแค่นี้แล้วนี่
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ตัน ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา มันตันแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรใหม่ๆเลย สักอย่างหนึ่ง
เอ้ยมานี่มานี่มานี่โอ้ เราเจอสถานที่ใหม่
เธอ
ฮะ
รอเราด้วย
ตีวัวก่อนวัวหมด เอ้ยหมู
ไหน ขอหมูแล้วกัน วิ่งไม่ได้แล้ว
เอา เฮ้ยวัวตัวนี้
หมู ขอเนื้อหน่อย สวัสดี นี่แน่ นี่คือการทักทาย นี่คือการทักทาย นี่คือการทักทาย
ทำเอง
หมู
ไปไปที่หมูไปที่วัว ไปที่
แป๊บหนึ่ง
วัว
เอามาด้วย โอ้ วัวเต็มเลย โห ถ้ำ มานี่ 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 มีถ้ำด้วยตรงนี้
ไอ้ที่หมูอ่ะ
ฉันเจอวัวน่ะ ฉันเลยไม่ตีหมู เฮ้ย ฮะ แล้วน้ำมีแค่นี้ เธอ เธอมาดูเรานี่ดิ น้ำมีแค่นี้
อืม
น่ารักดี อ้าว ทำไมของของเธอเห็นเป็นอย่างนั้นนะ เป็นแบบนี้ <laughs> มีแค่นี้แหละจัน เราไปทางทะเลทรายนั่นดีกว่า ต้องหาทางกระต่าย
โอ้แกะ
กระต่าย ฉันต้องการเนื้อกระต่าย กระต่าย เออ ตายแล้วหนึ่งตัว โอ้ มันทำนี่หว่า ไม่ได้เอาทดท็อตมา
ทอดคืออะไร
เทียนนั่นแหละ <gasps> ตก ช่วยด้วย เฮียวมี
เทียนไม่มี
ฮะ
เทียนไม่มี
มีเท่าไหร่
สี่
อืม
จะปักเป็นทางเหรอ
หลงทาง เออ ต้องปักเป็นทาง มางั้นมานี่ มานี่ มานี่ ไปหาอะไรใหม่ๆ บ้าง อยู่แต่บ้านเฉยๆก็ไม่หนุก
โอ้ยอยากขึ้นไปดูยอดมัน สร้างหมู่บ้าน
เก็บให้หมด เก็บไปปลูกบ้าน
ขึ้นมาดู
ตอนนี้เรา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาก็ได้ถ้ำ ยังไม่พร้อม สูงจัง
มา
ไปดีกว่า
โอ้ยสูง
เข็มตริดน่ะ เราเอามานะ เธอเอามาไหม
ใจคืออะไร
<laughs> แสดงว่าเอามาเยอะ หมู ทักทาย อ้าว นายตกลงไปตายเองนะ เราไม่ได้ฆ่า ทักทาย ทักทาย
หมู
แกะ เอ้า
หมูมันไม่คิ้วนะ
แกะ แกะ อะไรมีเนื้อเราฆ่าหมดจังหวะนี้
วัวน้อยเหรอเนี่ยใช่ไหม
วัวโตแล้ว
โอ้
เราต้องสังหารมัน มา เรามาออกหาอาหารกันดีกว่า
โอ้
อี พี นี้ไม่ทำอะไรมากนะครับ ก็แค่หาอาหาร
ตัว
<gasps> วัว ทันตะดะแดดะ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 ตันตะดะ โอ้ โอ้ยนี่มันแถบทะเลทรายแล้วนี่ โอ้ยแถบทะเลทรายทั้งนั้นเลย ร้อนแน่ๆเลย ลืมเอาอาหารมาด้วยอ่ะ โอ้ทะเลทรายทั้งนั้นเลย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไปทางโน้นแกะ ฆ่ามัน เอาเนื้อสปาร์ต้า ไปไหนดี
ไปเรื่อย
อย่าลืมนะว่ามันมืดและมีผีด้วย <gasps> วัว อาหาร ฉันต้องการอาหารจำนวนมาก แกะด้วย ไม่ทันไรฉันหิวอีกแล้วอ่ะ ฉันหิวเร็วมากเลย Triple kill <laughs> เอ้ย ไปไหน ไปไหน วัว ไปไหนดีอะ โอ้ เปลืองเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ทอด เอ้ย ไม่ได้เอาไปเผา โอ้ เขตแห้งแล้งแล้วนี่ เอ้ย เดี๋ยว ขุดถ่านก่อน ไปไหนอะ
ๆ
ถอยหลังกลับมา
ที่เธอแย่งอาหารฉันไปหมดแล้วฉันต้องหาเอง
เธอดูในตัวเธอสิ เราไม่ได้แย่งเธอนะ มีอีกไหมอ่ะ ไม่เมนหรอก อ้าว ไก่มันหายไปแล้ว หายไปต่อหน้าต่อตา
โอ้ตั้ม อืม
ถ้ำ อยู่แถวนั้นก่อนนะ เดี๋ยวไปหาถ่านแป๊บ โอ้โห โคตรลึก โอ้โห โอ้โห โคตรลึก อุ้ยเหี้ยตกใจ มันต้องอย่างนี้เดสมกับคำว่าสปาร์ต้าหน่อย โอ้ย โอ้ย ทำไมกระตุกจังลอย กันไล อะไข่อะไก่ไก่ไก่ แอบไม่มิด เอ้ย เอ้ย ไก่ ให้เก็บ
ใช่
แป๊บนึงนะ
ใช่เราคือเราด้วย เอาไปไหน
ปะ ได้แล้ว เทียนก็ทำไหม ไหนแล้วอ่ะ เขาทำเขาทำ
มีเทียนเทียน
ยี่สิบแปด
เอามาจากไหน
ก็ทำเอาไงขุดถ่านแล้วก็เอาไม้ไปทำ เจอถ่านอีกก็ขุดอีก
นี่
นี่ไงเจอแล้ว
ทำบนนู้นดีกว่าไหม
โอ้ยโอเค ก็ได้ แต่เราจะทำไงอะมันมืดแล้วอะ นั่นไงกูเห็นผีแล้วตัวหนึ่ง
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ เราขึ้นไม่ได้อ้วน
ขึ้นไม่ได้ <laughs> อยู่นั่นแหละนั่นก่อน อ่ะแล้วก็อ๋อได้แล้ว ฉันอยู่ข้างหลังเธอน่ะระวังตกหลุมยักษ์นะ ดูเดี๋ยวเหมือนนิวเคลียร์ล้างโลกเลยอะดูดู
เดี๋ยวไม่มี
ดู ไปลงตรงนี้แหละ
น่ากลัวจัง โรคกลัวความสูง
จะลงไหมอะ
ลงแต่เดียวสิ รอด้วยเออ อ้วน
ฮะ
ขึ้นยากนะเออ
โอ้ย
เหี้ย เหี้ยอะไรวะ มันอยู่ไหนอะ อ้วน อ้วนมันยิงตะโม อ้วนเลือดไหลแน่ๆเลยโอ้ อ้วนเลือดไหลแน่ๆเลยอะ อีเหี้ยกูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ อ้วน
กำลังไปหากำลังไปหา
โอ้ แอบ
แอบแฟบอีกอะไอ้เหี้ย
โอ้แอบไม่มิด อุ้ยอีเหี้ยแม่งโอ้โห
โอ้ยยิงแม่นเนาะ อยู่นั่นก่อน เฮ้ย
ไป
โอ้โห โอ้โห
ไหวไหม
โอ้โหไอ้ห่าตายละเด้อ
อืม
สองตัวลุมขนาดนี้
เอาไงวะเนี่ยกูต้องตายแน่ๆเลย
กูแอบได้ <laughs> ไปแล้วไอ้เหี้ย
มานี่
ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
เอา
<laughs> ออกมานี่ เสร็จกลับบ้านไอ้เหี้ยเสร็จกลับบ้าน กลับบ้านเลย
โอ้โห
โอ้มีผีอยู่ข้างหน้าอีกอือหือ
สภา ไหว
โอ้ยตัวธนู หลีกเลี่ยงการปะทะ กลับบ้านแล้วนะตัวใครตัวมันตายก่อน โอ้ยค้างอีกค้างอีก
บ้านไปทางไหนอ่ะ
เข็มทิศอะเข็มทิศมีก็ถือดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยค้างค้าง
ไปไปทางนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหันหน้าจอไม่ได้
เออ ปล่อยกูไป ปล่อยกู
ตามมาตามมาถ้าไม่มีเข็มทิศก็ตามมา เฮ้ยเหี้ย creeper อย่า หลีกเลี่ยงการปะทะ
โอ้ยอีเหี้ยยังมาติดต้นไม้อีก
หลีกเลี่ยงการปะทะ
โอ้ยอยู่ไหน
เดินมาเดินมา ซ้าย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 
อยู่ไหนอ่ะ
ซ้าย กูไม่ไหวแล้วเด้อไอ้เหี้ยผีเต็มเลยแต่ อุ้ยเหี้ยข้างล่างก็มีอีก อย่า
เอ้ยแมงมุม
ปล่อยกูเถอะ
อุ้ยอะไร
creeper
อุ้ยถ้ำไม่อ่ะ
รอดไหมคิดว่าตัวเองจะรอดไหม
ถ้าตกถ้ำตรงนี้กูว่า ดูตายแน่ๆเลย
ก็เดินตรงมานี่ไงโอ้ถ้าผีมันจะเยอะขนาดนี้แล้วก็
เดี๋ยวกูติดผีกลับบ้านแม่ง
ปรากฏว่ากูโดนระเบิดตายนี่กูหาแตกเลย เอาเนื้อมาเอาเนื้อมา ว่าทำไมมันกระตุกขนาดนี้เนี่ย หาเนื้อไม่เกรงใจผีเลยปะ กลับบ้านตรงไปเรื่อยๆโหแล้วทำไมมันสูงขนาดนี้เนี่ย ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆ
โอ้โหแล้วจะไปทางไหนเนี่ย
นะ มานี่มานี่สะขวาขวาขวา
อย่าอย่าได้ตกถ้ำนะเว้ย เฮ้ย เกือบ
อะไร
เกือบตกถ้ำดีนะก้มมองก่อน เห็นไหมเมื่อกี้มีถ้ำมัน
เห็น
ตรงนี้ใช่ไหม
โอ้กระตุกอย่างนี้ น่ารอด เฮ้ยรอดว่ะ
เลยเลยอย่ามองกูนะ เลยเออ
โอ้โหเจอเห็ดแล้ว มานี่มานี่มานี่เจอเห็ดแล้วเจอเห็ดแล้วทางที่เราเจอม้านี่ไง หรือเปล่าวะ
เข็มทิศช่วยอะไรได้
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โหใช่เลย ใช่เลยมีเสียงม้าด้วย โอ้ใช่แล้วแหละฉันเจอบ้านเอ้ยเกือบตกหลุม
หรืออะไร
หลุมหลุมอะไรไม่รู้อะ แต่ที่รู้คือกูเจอม้าดำ ม้าดำล้วนด้วย โอ้
ดำล้วนตรงไหนมันก็สีน้ำตาลตัวนั้นปะ หลังอานไปกับ
น้ำตาลอ่ะนี่สีน้ำตาลอ่ะ ไปกลับ เป็นการสู้ที่ทรหดมาก
เราหลงทางหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เข็มทิศแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ช่วยดิ นี่ไงก็เดินมาตามเข็มทิศงั้นจะเจอบ้านละ
เหรอ
นี่ ฉันเจอบ้านฉันแล้วเอ้ย อี creeper มึงสิงกูเลยสิ เกิดมาตั้งขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จัน ฉันจะไม่ไหวแล้วนะจัน ฉันไปนอนดีกว่า ไม่ค่อยไหวละ
โอ้หน้าใส
นอนยัง
ไม่เห็นหัว
โอ้โห ทำไมนอนได้วะ เสียงผีมันเยอะขนาดนี้ เฮ้ย นอนได้จริงเลย ไปนอนตรงนู้นอีกอะ เราเคยมีถังอยู่แถวนี้โอ้ย ย่างเนื้อก่อน
ย่างยังไง
เตาแล้วไง ย่างแล้วย่างแล้ว ยังไม่สุก เราเคยมีถังน้ำนะ แต่อยู่ตรงไหนไม่รู้อะ นี่ไง เราจะไปเอาตรงหินนั้นออกอะเกะกะ ไม่ต้องสงสัยนะว่ามันคืออะไร มันคือที่ปั๊มหิน ดุย เหี้ย ตกใจหมด โห แล้วไม่ยืนข้างๆแบบนี้นี่ตายหา เอาออกให้หมด
ออกมาได้ มันจะหนีไปอ่ะอ้วน
หนี
จริงเหรอ เฮ้ย มานี่ เอ้ยพี่ทำ มา
เกะกะเนาะตรงเนี้ย
ถ้าตกตรงนั้นเรา มีน้ำด้วยเหรอ
อืม มันต้องใช้น้ำ
ทำไมถึงใช้น้ำ
ก็น้ำกับลาวามาเจอกันมันก็กลายเป็นหินนี่ไง เก็บให้หมดทุกก้อน ทุกก้อนสำคัญ
เออผีผีอ้วนระวังมันอยู่นะ
ไหนอะ โอ้โห มึงยืนกันขนาด สปาร์ต้าเหรอนะ เดินม้าไปแล้วนู่นน่ะ
ฮะ
ม้าไปแล้ว เก็บม้าไป
ทำไว้อยู่
อ๋อ ลามมาอยู่อะ
ไม่อยากเก็บหินอะเก็บเอง
โอเค
เอาเชือกมาให้ อะไรอ่ะ พ่ออะไรอ่ะ
เก็บไง
รูรูนี่คืออะไร
ที่เก็บของอัตโนมัติ มันเก็บไปปุ๊บมันก็จะไปอยู่ในกล่อง แต่เหมือนมันจะมีนะ มีประเด็น
โอ้หิวจัดไป
อาจจะได้ยินเสียงแม่เล็กน้อยถึงปานกลาง โอ้ย ขุด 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 แล้วก็ขุด ขุด ขุด เกะกะไม่น่าสร้างเลย
โอ้มาตกอ้วนสีทองต้องตายแน่ๆเลย
ตกไหน
ตกน้ำ
ตายแน่นอน พาม้าเดินไปเดินมาจนตกน้ำถ้า
อ้าว ม้าหาย
ถ้าม้าอยู่ในบ้าน ไม่สามารถขึ้นบนหลังมันได้ด้วย
จะมาอยู่ในบ้าน
เอ้ย ถ้าม้าอยู่ในน้ำ
อืออ้วน
ขึ้นหลังไม่ได้
ขึ้นไม่ได้อะ
แปลเชือกมาดิ เชือกในกล่องก็มี
ทำไมจะไม่ได้ แต่ตอนนี้โอ๊ย
เสร็จแล้ว ฉันเอาออกหมดแล้วน่ะ
อ้วนอ้วนเอาสีทองให้หน่อย
ไม่ได้เอาเชือกมา
โอ้ย มา
ระวังม้าจมน้ำนะ
ยังไม่เคยจม ก็จะจมเหมือนกันแหละ โอ๊ย เชือกอยู่ไหน โอ้โหช้าชิบหาย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เออโอ๊ยมาไม่ได้อ่ะ โอ๊ยโอ๊ย
ตายแน่ๆเลยม้า
โอ๊ย
รอให้พระเอกมาช่วยตลอดเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดึงไว้นะดึงไว้นะ โอเค
ทำยังไงอะ
ก็ดินให้มันเหยียบขึ้นมาไง
ไหนลองดูเลือดสิ
ยุย โอ้แมงมุมมึงเนียนมึงเนียนมากเลย มึงขึ้นเรือกูทำไมเนี่ยเด้อ แมงมุมขึ้นเรืออุ้ย
เห็นแล้วเมื่อกี้มันยังไม่เห็นทำอะไรดื้อเลยดื้อเหยียบมันมาตั้งหลายครั้ง ไปไปไป
ไปเอาไปเก็บ เฮ้ยู ไหนไหนไหน ขอเสนอม้าตัวใหม่นะครับม้าผมที่เพิ่งไปจับมาสีขาวเกาะทอง
เออ
ชื่ออะไรนะครับสีฮี <laughs> สีฮีสีฮี
ทำไมมันข้ามรั้วไม่ได้แล้วล่ะอ้วน กดยังไงนะ
กระโดดค้างไว้ ให้มันเต็มหลอดพอดี
อ๋อ
อ่า โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่โอกาสหน้า โห คลิปยี่สิบนาทีชิบหาย
อืม
save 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 ออก save